ไม่มี ผมต้องไปหาจากไหนวะเนี่ย damage เหมือนลงแถวๆ 25% นี่แหละ แต่แม่งไม่โดนอ่ะ นั่นไง โอ้นี่ฝูงหนึ่ง ได้เตียงละ มันจะให้ผมสู้กับมังกรไงทั้งนั้นที่เข้าใกล้มันไม่ได้เลยไม่เข้าใจ กับเกมเหมือนกัน นี่ 7การมากกว่านี้อีก แค่นี้ยังน้อยไป วัวก็ต้องการเพราะมันเป็นอาหาร มาเอา ขอเนื้อหน่อย แล้วแกะอยู่ไหนทั้งแกะทั้งแพะไม่มี ต้องเข้าไประเบิดตัวเองหลายๆรอบอ่ะ <laughs> อย่าเพิ่งเอาของเข้าไปอ่ะ ต้องเข้าไปตูมตูมตูม เล่นสายระเบิดตัวเองดีกว่า หลบอยู่หลังบล็อกใช่ไหมครับบอกมันถึงจะเละมันถึงจะเบาขึ้น แต่ผมก็หลบอยู่หลังบล็อกนะ แต่ว่าก็ยังทำไม่ได้บ้าโบ จะทำไงวะ ตอบกูที ไม่ใช่กูทำไงอะ ไม่อยากโดดไปให้เสียเลือดแล้ววะ นี่ได้9ได้3เตียงนะ เก็บไว้ก่อนของพวกเนี้ย มาเอามาด้วยเดี๋ยวไปวาง ไป เอามาระเบิดตัวเองแล้วก็หนีเอามาระเบิดตัวเองแล้วก็หนีอ่ะเข้าใจปะ เร็ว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  อย่าเพิ่ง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 ปัดกูด่ะ นั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่น กูมาระเบิดตัวเองแล้วแหละ ถึงเวลาที่ต้องตูม ถึงเวลาจุดประทัด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ถึงเวลาจุดประทัด หลบได้หมดนะ ก็ต้องทำมุมนี้วะ พึ่งเหรออย่าพึ่งเหรอ นิ่งนิ่งนิ่ง เออวะต้องอย่างนี้วะ แล้วกูก็ลอยมาขนาดนี้เลยเออ แต่ damage มันไม่ค่อยลงว่ะ ไม่ damage มันไม่ค่อยเยอะว่ะ ถูกแล้วเมื่อกี้ผมทำถูกแล้ว ลอยสูงจังวะ เอามาอีกสักเตียงหนึ่ง เพิ่งไปไหนดิโอ้ย รีบอะรีบอะรีบอะ ว่าต้องใกล้กว่านี้วะ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวให้ระเบิดแรงๆต้องทำไงวะ ผมต้องวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม มาต้องอย่างนี้ไป โอเครอ วิ่งรอ หาเรื่องกันเปล่า เนี่ยเดี๋ยวไปเก็บของก่อน ใช้ดาบใช้ดาบใช้ดาบ ใช้ดาบมาดิมาดิมาดิ เนี่ยถ้าจะสู้อย่างนี้ต้องใช้ธนูยิงใช่ไหม แต่เสียดายด้วยว่ะไม่มีธนู ไอ้ลูกบอลนี่ผมตีได้ป่าวะ ไม่ได้วะ มาสิมาสิ ครึ่งหลอดแล้วนะครึ่งหลอดแล้วนะ มันต้องใกล้ขนาดไหนวะ ไอ้เชี่ยนี่ อย่ามายุ่งกับกู ลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้ว โอ้โห ได้รับ damage บ้างวะเนี่ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่นะกูกำลังจะวิ่งมาแล้วตุ้ม ถังแม่งโดนเผาไปละ ไม่รู้ต้องทำไง เจ็บมาก กูอะเจ็บมาก เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ เอ้ยยังมืดอยู่ จะหาแพะยังอู้จะตายแล้วมันจะตายแล้ว ผมจะหาแพะยังไงวะเนี่ย ต้องการอีกสัก2ใช่ไหม3ประมาณสัก3-4เตียงนี่แหละแถวนี้นี่แหละ เออที่จริงกูไม่ฆ่าก็ได้เลยว่ะ ไฟดับหมดเลย รอฟันเลยนะเนี่ยรอฟันเลยนะเนี่ย damage หนักเหมือนกัน มังกรถ้ามันไม่ให้ผมเข้าใกล้แล้วผมจะสู้ไงวะ เออเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว ต้องตายกัน เออต้องอย่างนี้สิวะ แต่ชุดยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเบลล่าตัดขนแกะกันทำไมกูไม่ไปตัดขนแกะตั้งแต่แรกวะ แต่ล่าฆ่าซะงั้นช่างมันเถอะ แกะแกะต้องการแกะ มีกี่ตัวอีกกี่ตัววะอีก3อีกประมาณ3 ถึง 4อ่ะมันถึงจะตาย ไหนไหนขอสักหน่อยเถอะ ขอสักตัวขอสักตัว นี่ไง โอ้ฝูงหนึ่งเลย โอ้2ตัว5โอเคสวย นี่ 6 7โอ้10โอ้โหสวย เรามากินหญ้านะขนมันก็จะแบบโผล่ขึ้นมาพวะเลย ทอง มาเป็นก้อนเลย เดี๋ยวเพียกมาวะโทษที เดี๋ยววิ่งกลับไปแล้วก็รอให้มัน กินหญ้าแล้วก็ ดึงขนมันมาเลย อาจจะข้ามก่อนได้นะ เตียง3เตียงเนี่ย อาจจะนะไม่ใช่ว่าฆ่าได้ กินเร็วกินเร็ว ถ้าได้3ก็ดีสิ ได้แค่1อะ สีต่าง อย่างนี้สิวะ กลัวจะกินหญ้านะพวกนี้ โอ้นี่ไง เยอะจัดจัด1แล้วนี่ โอเคโอ้โหได้3สวย กลับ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 ทีนี้กลับ ตายแล้วตอนนี้มังกรตายแล้ว <laughs> มังกรตายแล้ว เอาง่ายมังกรตายแล้วตอนนี้ มังกรตายละถึงเวลาตายของมันละ ถึงเวลาตายของเจ้าแล้วแหละฮะ โอ้กว่าจะเล่นจบโอ้ my god <laughs> ได้เตรียมเป็นหนึ่งได้เลยทุกคน ในที่สุด เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ต้องใช้เวลา1 วัน 2 วันเต็มๆ ไม่ต้องเรียกว่า9 ชั่วโมงแล้วกัน ไป ไปมา ถึงบ้านละ ไม่เป็นบ้านนี่กลายเป็นบ้านกูแล้ว ถึงที่ละ6ผมว่ายังต้องมากกว่านี้ แค่นี้ยังน้อยเกินไป คือผมหลบหลังไอ้นั่นไม่ได้หลบหลังบล็อกไม่ได้แปลกใจนี่แหละตรงนี้นี่แหละคือที่ผมสงสัยทำไมก็หลบหลังบล็อกไม่ได้วะ ก่อนไปลุย ขอเตียงก่อน เอาบล็อกไปป้องกันตัวเองสักหนึ่งบล็อก Ender Dragon ก็มาดิ ถึงเวลาหมดของเจ้าแล้ว อ๋อแล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมสามารถเล่น Minecraft จบได้ ถึงมันจะทุลักทุเลขนาดนี้ก็ มุ้งของกูอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนั้นไปแหละดีละ ถ้าผมยกขึ้นสูงอีกนิดนึงแล้วกัน ต้องยกประมาณนี้ ก็ วางเตียงประมาณนี้ โดนอยู่โดนอยู่ รอมันลงมา รอมันลงมา โดนอยู่โดนอยู่ เห็นปะเห็นปะเห็นปะถ้าผมทำถูกโอ้โห ถ้าผมทำถูก แค่ไม่กี่ทีแม่งก็ตายละ Enderman ฆ่ากูที Enderman เร็ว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  โอเคขอบคุณ โอเคจบแล้วทุกคนเกมนี้มันได้จบไปแล้วทุกคน โอเค ถึงเวลาจบเกมแล้ว <laughs> Dragon มันก็แค่ชื่อแค่นั้นแหละ มันก็แค่ชื่อแค่นั้นแหละมังกรน่ะ ขึ้นไปก่อนไป บินขึ้นไปก่อน ถึงเวลาจบของผมละ แม่ง ทำเรื่องง่ายยากไอ้ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากแล้วกูเนี่ยก็ เดี๋ยวเตรียม ที่เหมือนเดิม โดนโอเครอมังกร จบแล้ว วู้ จบแล้วทุกคน จบแล้ว ยังอีกเหรอ เอายังอีกยังอีกยังก็ถอยก่อน แล้วจบแล้วจบแล้วจบแล้ว ถ้าผมวิ่งไป สอยหางมาได้สักทีสักทีสักทีหนึ่ง ทีหนึ่งจบแล้วเว้ย วู้ จบแล้วจบแล้วจบแล้ว โอ้ โอ้ย โอ้เลเวลขึ้นเยอะมาก วิธีเอาไข่มังกรยังไงแล้ววะจำไม่ได้ จำได้ว่าอ๋อใช้ทอสก็ได้ พอดีจำได้อยู่ โอเคอ้าวไม่ได้เอาทอสมา ชิบหายละ อ๋อนี่ไงทอส ขอยืมทอสก่อนนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบแล้วทุกคน ผมเล่นจบแล้ว แล้วผมน่าจะทุบเตียง ตรงนั้นว่ะ ลืม ได้ไข่มังกรด้วยดราก้อนเอก ก็ ซีรีส์นี้ก็จบแล้ว ผมทำเรื่องยากเอ้ยผมเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากอ่ะนะก็ขอบคุณที่ติดตาม ซีรีส์นี้มา ไม่ใช่ซีรีส์สิก็เป็นการเล่นของผมนี่แหละขอบคุณมาก ก็จะเล่นจบ เป็นครั้งแรกที่เล่น Minecraft จบ Java Edition จบละ วู้ โอ้ จบแล้วสิ โอ้โห for อะไรเนี่ย credit for in the โอ้จบแล้ว จบแล้วจ้า ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตาม มาจนถึงตอนนี้นะ จะมีคนดูอยู่หรือเปล่าวะ ก็ไม่รู้ละแต่ ก็ในที่สุดก็เล่นจบแล้วนะ โอเคนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมา ไปกลับบ้าน แล้วละกด ESC นี่ไง ไม่น่าเลย เดี๋ยวขอของกลับก่อน จำเป็นเนอะจำเป็นต้องกลับแบบถึงขั้นที่ผมต้องกลับบ้านเนอะ แล้วผมไม่สร้างบ้านอยู่ตรงนี้เลยล่ะ เนาะ เนี่ยผมตายไปเนี่ยก็น่าจะกลับบ้านได้เลยเนี่ยได้ไข่ Ender ละ โอ้สุดยอด ก็เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆเกือบละผมเกือบไม่ได้มาไลฟ์ละเป็นไข้เมื่อวานนี้แม่ง ภาพหลอนเลยโอเคนะ ก็สำหรับไลฟ์นี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้านั่นเอง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ